สวัสดีค่ะ โยที่ปรึกษาการขาย ฮุนได นีโอ ทีม C นะคะ วันนี้โยจะพาทุกท่านมารู้จักโหมดการขับขี่ของ ฮุนได Staria มีทั้งหมด สี่ โหมด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีโหมดอะไรบ้าง โหมดที่หนึ่งนะคะ โหมด normal ค่ะ สำหรับการใช้งานทั่วไปนะคะ ในชีวิตประจำวันค่ะ โหมดที่สองค่ะ โหมด Eco ค่ะ จะช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมันค่ะ โหมดที่สาม โหมดสปอร์ตค่ะ จะทำให้ลูกค้านะคะ ขับสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ และโหมดสุดท้ายนะคะ โหมด smart จะปรับเปลี่ยนตามพฤติกรรมคนขับเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโหมดการขับขี่ของ ฮุนได Staria ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย